วช ร่วมสนับสนุนสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยของคนไทยครับ
ด้วยคุณสมบัติพิเศษมากมายของซิลิกาแอโรเจลจึงได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในงานต่างๆ ได้หลากหลาย เช่น เป็นฉนวนกันความร้อน ฉนวนกันเสียง ตัวดูดซับสารอินทรีย์ แต่วิธีการสังเคราะห์ยังมีความยุ่งยากหลากหลายขั้นตอน จึงทำให้มีราคาที่แพงมาก และจะทำอย่างไรที่จะนำซิลิกาแอโรเจลมาใช้ในราคาที่ถูกลง นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทำวิจัย เพื่อพัฒนาวิธีการสังเคราะห์ซิลิกาแอโรเจลจากสารตั้งต้นที่มีราคาถูกของอาจารย์สุพรรณยอดยิ่งยง
ปัญหาคือมันทำในระบบที่ใหญ่ไม่ได้ มันทำเป็น mass production ไม่ได้ หลังจากที่ NASA มีการใช้ซิลิก้าแอโรเจลกันเยอะขึ้น โปรเจกต์ Stardust Project คือการที่ใช้ซิลิก้าใช้แอโรเจลเป็นวัสดุดักฝุ่นในอวกาศ ตัวอย่างที่เขาส่งไปในอวกาศมันกลับมา มันจึงมีการศึกษาวิจัยกันมากขึ้น มีคนเห็นประโยชน์มันมากขึ้น จริงๆ มันสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในงานได้หลากหลาย ความสนใจในการที่จะหาวิธีการที่จะเฮ้ยทำยังไงของดี เราถึงจะทำในแบบที่มันราคาถูกได้ทำยังไงถึงจะหาวิธีการที่มันใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้ เราก็เลยมีมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการสังเคราะห์ทำยังไงมันถึงจะทำได้ในแบบที่ราคาถูกได้
เมื่อซิลิกาแอโรเจลมีราคาที่ถูกลง ก็จะเป็นวัสดุที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น กลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับฉนวนกันความร้อน สี ยิปซัม ซีเมนต์ อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง อุตสาหกรรมพลาสติก และอุตสาหกรรมยางพารา
การประยุกต์ใช้งานซิลิก้าแอโรเจลเนี่ย หนึ่งในรูปแบบที่เป็นฉนวนกันความร้อนในรูปแบบต่างๆ ผสมเข้าไปในพลาสติกทำเป็นคอมโพสิตผสมเข้าไปในพวกยางพารายางรถยนต์ต่างๆนะครับใช้ซิลิก้าอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันจะทำให้คุณสมบัติของวัสดุเหล่านั้นเนี่ยดีขึ้นซิลิก้าใช้อยู่แล้ว แต่ว่าซิลิก้าแอโรเจลเป็นของใหม่ในอุตสาหกรรมที่จะทำให้คุณสมบัติของวัสดุเหล่านั้นที่เคยใช้ซิลิก้าอยู่เนี่ยดีขึ้นในหลาย ๆ อย่าง น้ำหนักเบาขึ้น เป็นฉนวนดีขึ้น ไม่เปียกน้ำไม่ดูดความชื้น ตัวมันเองตัวซิลิก้าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างทนอยู่แล้วทรายทนอยู่แล้ว สามารถที่จะใช้อุณหภูมิตั้งแต่อุณหภูมิติดลบจนอุณหภูมิแบบอุณหภูมิสูงๆได้ มันค่อนข้างจะทนกรดเบส สามารถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ดีในระดับหนึ่ง
อีกไม่นานคงได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มีซิลิกาแอโรเจลเป็นส่วนประกอบอย่างแน่นอน และซิลิกาแอโรเจลนี่แหละคือวัสดุสำหรับอนาคต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โทร ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ สี่ ห้า ต่อ ห้าสามศูนย์